ถ่ายวิดีโอครับ ไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
I I I I
เต้นด้วยเต้นด้วย เต้นมาหมามาหมาดิ
Mama,
เต้นมาหมาดิมาหมามาหมา
Mama,
ป้าป่าป้าป่า
Papa, Wait, wait.
พี่คุยไปโรงเรียน ไปยืนห่างๆ ถ่ายวิดีโอ เก๊กเหรอ หันมามองกล้องหน่อย
Two, three.
เย้ Right hand, right hand,
Seven,
right hand.
eight.
<laughs> ใครหล่อเนี่ยยกมือขึ้น
Ten.
<laughs>